ตัวตึงฮอลโลซีโร่ไง มาเลย ผมก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ
食らうなよ。
ฟูฟาด เดี๋ยว อะไรวะน่ะ โอ้โอ้เดี๋ยวผมเพิ่งเจอเคยเจอตัวนี้ครั้งแรกไง เดี๋ยวขอปรับตัวก่อน ขอปรับตัว ขอปรับตัว ปรับตัวปรับใจก่อน มีทหารคอยช่วยด้วยอันนี้ เจอเพอ perfect สมบูรณ์ไปดิ น้อง โอ้ my god มีกิกกี้ด้วย โอ้ย ล้มกี่โมงครับท่าน ล้มกี่โมงครับวันนี้ เออ ล้มสี่ เอาหน่อย เอาหน่อย ชิวไหวชิวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ เอาหน่อยครับ เออ อย่าไปครับ จีเข้าไป อะไรอ่ะ โว้โว้โว้อ๋อ เราต้องมาหลบหลังนี้ เฮ้ย เกินไปยังอ่ะ เกินไปยังครับ เกินไปยังครับ ตีไม่โดนนะดิ ผมมีพี่หมีอยู่ มาเลยปะล่ะ นิดเดียวนิดเดียวจะล้มแล้ว จะล้มแล้วเว้ย อะไรอ่ะ มันไล่ตามมาแล้ว โอ้โห มันหลบยากมากเลย ไอ้หินพวกเนี้ย เออ โดนสา โดนซา โดน จัดเต็ม แต่เวลไม่ถึง เดี๋ยวก็ถึงตามมาตามมา ตามมาเลยอันนี้ตามมา ตามมาตามมาตามมา หมา หมา ยังไง ยังไง ไม่เตะ อะไรอีกแล้ว อะไรอีกแล้ว อะไรอีกแล้วครับวันนี้ เหมือนเขาจะเล่นอภินิหารนะอันนี้ โชว์อภินิหาร โอ้ my god เหมือนเขาจะโชว์อภินิหาร อยู่ไหนอะ พี่หมี พี่หมีเอาหน่อย พี่หมีต้องเพิ่มโล่แล้วจังหวะเนี้ย นะครับ เอาพี่หมีมาเพิ่มโล่ น้องมาสตันต่อ สตันต่อไม่รอแล้วนะ สตันต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โห เดือดเดือดจัด แล้วเดือดจัด เดือดจริง แต่จังหวะนี้เกมกำลังเป็นของผม เกมกำลังเป็นของผมแล้วครับผม มาเลยครับผม โอ้โห come on come on เออ ไม่สนแล้ว จะตีบอสอย่างเดียวครับผม อันนี้ ตีให้ยับ ไปไหนอะ แปลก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  มาดิพี่หมีผมถึกอยู่แล้ว อันนี้ตัวถึกเลย นี่ตัวถึกตัวยืนเลยผมบอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกว่าเราต้องตีอ่ะ คืออะไรอ่ะ แต่พี่หมีผมชิวนะ คืออะไรอ่ะ เหมือนเราต้องตีต้นไม้ปะถ้างั้นอ่ะ อ๋อมันน่าจะเป็นไอ้นี่ปะไม่เกี่ยวกัน งงละกูงงละ เนี่ยเราตีอะไรเอ้ยตีได้เหรอ เออว่ะมันต้องตีจริงๆเย้โอ้ยเกือบแตก เกิน โอ้ย เชี่ยแล้วเออมันมาแล้วมันกลับมาแล้ว โอ้เกินเกินเกินผมจะแพ้แล้วเนี่ยทุกคนโอ้โห ไปน้องไป โอ้นิดเดียวอะ จะแพ้แล้วเนี่ย สู้หน่อย สู้หน่อย สวยมาก นิดเดียว นิดเดียว ถ้าทำมันล้มได้อีกครั้งหนึ่งอะ เอาเรียบร้อย อย่าเพิ่ง เฮ้ย เร็ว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  ไอ้เหี้ยโคตรตึง โคตรตึงมือ พี่หมี พี่หมีฮิว พี่หมีก็ เออ พี่หมี โอ้โห แล้วพี่หมีกูมาโชว์ฉากแอคชั่นสำคัญ แล้วจังหวะนี้น้องไปแล้ว ไปแล้ว เร็ว พี่หมีมา นี่ พี่หมีกูมาดิ ก็มาดิ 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 โอ้โห โอ้โห มันจัด มันจัด มาดิ พี่หมีผมยืนไหวอะ พี่หมีผมยืนไหวไงอันเนี้ย โอ้โห แล้วพี่หมีผมยืนไหวนิดเดียว มันจะล้มอยู่แล้วเนี่ย ล้มแล้ว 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 เออ ล้มซะได้ ล้มสักที ล้มสักที โอ้ย มึงล้มสักที โอ้โห เออ ตายซะ ตาย โอ้โห โคตรมัน โอ้โห โคตรเดือดอะ เลือดเมื่อกี้คือแบบ <laughs> เลือดคือแบบ โอ้โห จะไม่ไหวอะ เออ